สวยสวยสวย
สวย
สวยเอานี่พี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเราเออ
ต่ออีกต่ออีก
เอาอีกเออสวยอิสบีปะปะสวย
อยู่
ตำรวจอยู่เสาสี่นะ
เหนื่อยแล้วมอนไม่ใช่แจ็ค
เราได้ฟอร์ดฟอร์ดดักฟอร์ดดักฟอร์ดต้องดักนะ
โดน
ไอ้แจ๊ดโดนชนไอ้แจ๊ดโดนชน
อยู่
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เปียกพูดต่ออยู่ไหนเปียกพูดต่อ
อยู่รอบคุกอยู่รอบคุกมันก็พูดอยู่รอบคุกรอบคุกเลย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
รอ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 
ตายตำรวจแตกหนึ่ง
มีเด็ดป่ะเดี๋ยวกูจะปล่อยตำรวจ
อยู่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 ไปไปไป
เฮ้ยวนเร็วๆวนช่วยกันเร็วๆช่วยกันเร็วๆช่วยกันเร็ว
วนอยู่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 
วนวนอยู่แล้วออกได้ไหม
ช่วยอยู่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 
แล้วตรงด้านหน้ามึงหักออกไปหลังหลังไอ้หลังร้านเสื้อผ้าดิไป
แล้วไปแล้วออกอยู่ออกอยู่รถจะพัง
แล้วสิบนาทีสิบนาทีสิบนาที
ชนรถกูใหม่วะ
เออรถมันควันขึ้นแล้วไอ้เหี้ยตลอนั่นน่ะ
โดนกูมันยีโดนกูหน้ากูแดงหน้ากูแดงหน้ากูแดง
เออหน้าแดงทุกทีใจมันเต้นแรงหรือไงสัตว์
ไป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 
พูดอะไรของมัน
ดันให้มันคิดอย่างนั้นแหละไม่ต้องไปคิด
เออติดเลยติดเลยฟังฟังเปียกฟังไอ้แจ็คกี้เกมยัง
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วตัดแล้วตัดแล้วตัดเรียบร้อยแล้วมากลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วกลับมาที่เดิม
เออแล้วนะ
เคสอื่นเคสอื่นไม่มีปัญหาใช่ไหมเคส
แล้วจะเออแล้วจะเออแล้ว
เกียร์ทีเคสแรก
แรกอ่ะ
แจ็คอยู่ไหน
ทีสิบนาทีไม่เกินสิบนาที
ข้อหมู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 
ฮัลโหลในวอลในวอล
สองก็เออแล้วเนี่ยสิบสองก็เออแล้วสิบสอง
ใช่สิบสองสิบสามมาไปแล้ว
ชอบรถลืมดูไอ้พูดต่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีมีมีพูดมา
กินนังเขา
มึงรอดไหมหรือว่ามึง
อย่าบอก
ช่วยช่วยต้องช่วยไอ้ข้อหมูวนข้อหมูอยู่กำลังจะออกไฮเวย์
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กำลังจะออกไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์กำลังจะออก
รถตลอดจะพังรถตลอดจะพัง
แจ๊กูจะบอกให้นะมึงยื้อตำรวจให้เพื่อนได้เยอะจัดเลยรู้ป่ะ
จัดเลย
มึงยื้อไว้น้องยื้อไว้น้องสวยแจ็คสวยยื้อไว้
ใช่ไหมแจ็ค
โดนหน้าคุกหน้าคุกโดนหน้าคุกโดนหน้าคุก
วนไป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 
ช่วยแจ็ค
ช่วยแจ็ครถพังแล้วรถพังแล้วหน้าคุก
ไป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 ดิไปดิรับเพื่อนดิรับเทรดดิรับเทรดดิรับเทรดดิ
ไปหาเพื่อน
สาวสี่มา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 
กำลังไปกำลังไป
หน้าคุกหน้าคุกมา
มึงฟังกูนะจังหวะเนี้ยแหละมึงเล่นตำรวจให้ยับเลยมึงชนชนแบบบึ้มบั้มจัมเบ้อย่าชนคนนะ
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนข้างบนไฮเวย์ข้างบนไฮเวย์หน้าคุกบนไฮเวย์หน้าคุก
ไฮเวย์หน้าคุกไฮเวย์หน้าคุก
ล่ำรถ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 
เต็ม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 
มึงเอาเพื่อนดิลงลงแลมโบอยู่หน้าคุกแลมโบอยู่หน้าคุกมึงเอาดิ
จะออกครับพี่ผมจะออกพี่ผมจะออกพี่ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วพี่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 ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วออกมาออกมาออกมาออกวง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 มาเร็วๆกลับมาเสาสี่กลับมาเสาสี่ออกวงมา
กูขอ recheck หน่อย
วิ่งไป
รถรถมันหาย
มีอะไรไก่ชุนอีก
เออรถมันหายสองคนแน่เลยเนี่ยทั้งพี่ไลท์ทั้งไอ้ชุน
ไอ้ฮัลโหลใครมือว่างโทรหายไรหน่อยคนนึง
เออเออ
ไปรับไปรับ
เสาสี่กลับมาเสาสี่กลับมาเสาสี่กลับมา
เสาสี่กับเสาสี่กับฟังนะเสาสี่กับส่วนเปียกไปไปไปโรงพยาบาลเปียกไปโรงพยาบาลต่อ
เสาสี่รอเหมือนเดิมเพื่อนติดคุกเพื่อนติดคุกนะ
เสาสี่ไปเปียก
ไปโปโลหน้าที่เปียกโปโล
กำลังไปพี่ไปเมื่อกี้มาช่วยตัดไอ้แจ็คไงกำลังกลับ
มามาไม่เกินไม่เกินห้านาทีห้านาที
สิบอยู่นะ
ผมแล้วพี่ไลนะพี่ไลส่งโลมา
ไอ้หนึ่ง
เคสอื่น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 มึงอย่ามาแถวคุกนะ เพราะว่าตลอเยอะมากนะ
ตลอเยอะ
ตลอเยอะมากนะอย่ามาแถวคุกนะ
รอรอรับเพื่อนคุกนะเพื่อนติด
เจ็ดเจ็ดรับเลยนะเจ็ดได้ยินไหม
ได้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 
ไปไปรีบไปรับ เจอแล้ว
ไม่ไม่น่าเกินยี่สิบนะเคสแรก
ใครอะใครอะแท็กใครอะแท็กใคร
เฮ้ยใครอุ้มอยู่วะใครอุ้มอยู่มั่งกดบอลดิ
อุ้มอยู่ครับอุ้มอยู่กดกด
กูถามว่าแท็กข่าวใคร
เขาไหนพี่
นี่แหละเพื่อนนี่แหละแต่เขา
เขาโดนล่มบ้าใครได้ข่าวมาบ้าน่าจะเพื่อนมัน
ใกล้แล้วน้องใกล้แล้วน้องชายใกล้แล้วไม่เกินยี่สิบไม่เกินยี่สิบนาทีไม่เกินสิบห้านาทีแล้วเนี่ย
คนยลมีสิทธิ์ไหมจ้า คนยลมีสิทธิ์ไหมจ้า
เฝ้าไว้เฝ้าไว้กูซ่อมรถแป๊บเพื่อนรถควันออกว่ะ
มีงานทำไหมจ้า
ของเขาหัวมีเจ็ดนาที
ไปเพื่อนไม่เกมมันไม่มา
ไม่มี
เจ็ดนาทีเออ
เฮ้ยมันมันมีคนมันมีคนหอนในทวิตว่ะน้องดูดิไม่ว่างไล่ไม่ว่างไล่นะดูดิ
ไหน
เอาไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
ร้อง
พี่ไลยังไปรับพี่ไลยัง
เฮ้ยจินอยากกินจิน
ต่อโฟกัสต่อโฟกัสต่อ
เอาต่อต่อให้หมดก่อนเอาให้หมดเอาให้จบเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อน
ฟังฟังมีใครไปรับพี่ไลยังมีใครไปรับพี่ไลยัง
ไอเจ็ดไอเจ็ดรับ
โอเคผมรับไปชนมาแล้วผมรับ
โฟกัสเนี่ยโฟกัสอีกเดียว
มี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 
พี่น้องทำรถรถคู่กูงงจัด
โดนด้านนะ
ไล่เลยไล่เลยใช้จิตอันนี้สัมผัส
กล่องอยู่ไหนวะ
อยู่แปด
พอพอไล่
ได้กล่องเดียวพี่
สวยสวยโฟกัสต่อโฟกัสต่อโฟกัสต่อ
ไอ้ปืนใบโฟนอะไรอ่ะ
นี่ไม่ปืนอันนี้ไม่ปืน
ไอโฟนไม่ใช่ปืนครับไอโฟนโง่
เพื่อนเข้าคุกเพื่อนเข้าคุกอีกสองคนนะฟังฟังเพื่อนเพื่อนเข้าคุกอีกสองคน
โอเคโอเคโอเคพี่รอรับอยู่
เอาโว้ยไอ้ฟังกูนะกลับมาโฟกัสก่อนเกมยังไม่จบมึงมึงมึงไปเสาสี่อะไรให้ครบ
เสาสี่มา
ไอ้โปโลไก่เปียกกูพูดหลายรอบแล้วนะมึงเข้าเฝ้าโรงพยาบาลใช่ไหม
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่แต่ถ้าเพื่อนไม่เกมมันก็เพื่อนมันก็ไม่มา
รออยู่รออยู่น้อง
แต่มีออรี่มาปวดอยู่
อะไรเงียบก่อน
กระสุนหมด
มึงขับรถยังไงให้มันลบวะ
ตอนแรกอ่ะกูจะเติมน้ำมันใช่ปะหนึ่งอาชีอ่ะกูรู้สึกว่าเออ
โหลใครใครมารับได้บ้านรถติด
ไอโบน่ะคนหนึ่งมือว่างไป
ไอโบส่งโลมาหนึ่งหกสามเจ็ดหนึ่งหกสามเจ็ดได้
ไอพี่ไรรู้ไหมว่าไอ
พี่เกดยังอุ้มอยู่ใช่ไหมพี่เกดยังอุ้มอยู่ใช่ไหมตัวปืนอ่ะ
โอ้ยน้องชายกูเฮียโทรมา
พี่เกดยังอุ้มสองบูใช่ไหมพี่สี่บูใช่ไหมพี่
กูกับมันเพิ่งไปเจอกันนะ
พี่เกตพี่เกตอยู่
โหลอยู่ไหม
กูว่าจงใจ
พี่เกดพี่เกด
น่าจะ
ไม่มีมี
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอเคครับโอเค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 
อยู่ใช่ป่ะพี่เกตอ่ะ
อยู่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 สี่โบ
โอเคมามา
สวยสวย
สวย
แล้วมีใครนอกจากพี่เกดอีกปะมีใครนอกจากพี่เกดอีกปะ
มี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 เยอะ
โอเคโอเคสวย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 
พี่ไร
อุ้มอยู่เบาเลย
ไอจบจบแน่
ไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเอาให้ไหวมึงไหวมึงฟังกูไหว
ชิวชิวชิว
ชิวชิว
ชิวจัดชิวจัด
นะบอลเราอุ้มเหลือหนึ่งนาที
แต่ว่าน้อง
สวยมากน้อง
ได้ทำพี่พี่ติม
ลุงลุงยิ้มยิ้มฝรั่งไงเนาะ
พี่ไรหอนะ
จบไปดีนะ
ตามมึงไม่ใช่เหรอ
สวยสวยสวย
อันนี้ปืนป่ะ อันนี้ใช่ปืนป่ะ
นี่อันนี้ตัวแหกปากตัวแหกปากตัวไว
หลวดหลวดไล่โคเคนเยอะหลวดหลวดไล่โคเคนเยอะนะหลวดไล่โค
ไอโคเคนนะโคเคนนะอย่า
ยื้อไว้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 คนที่อยู่โคเคนยื้อไว้
ใครชนกู
โคเคนมึงขึ้นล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 ง
มาเหินมาไม่เห็น
ขึ้นลงไปเลยเข็มยาก
ขึ้นลงนะขึ้นลงนะอย่าเอาอย่าขับถนนปกตินะ
ใช่ใช่พี่ผมเองผมเองผมกำลังไปแล้วไอโบไอโบเองอยู่ปะ
พี่ไอ้พ่อ
นี่มันออกรถจินรีบไปเลย
เปลี่ยนเรื่องเลยนะไอ้สัตว์
อะไรพี่ขับเหินมาชนผมเองนะอาจารย์อุ่นเธอ
เลนไหนเนี่ยมึงขับเลน
ไอโคเคนอยู่ไหนเดี๋ยวกูไป
สวยสวยสวย
สวย
สวยเอานี่พี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา
หลวดหลวดหลวดสองคันหลวดสองคัน
ช่วยอยู่เราช่วยอยู่ไม่ต้อง
เออ
ต่ออีกต่ออีก
เอาอีก
โอ้เย่เช่
ไปไปไปต่อต่อต่อ
โอ้จินเย่
งิกเงี้ยว
อีกได้ไหมไหลอีกได้ปะขออีก
เงี้ยวเงี้ยว
ทำไมกูเห็นปืน
ไม่อีกอีกหกอีกนี่ไม่เกินยี่สิบมีอีกนะ
ไอ้ตอนนี้อุ้มอยู่บ้าง
ห้าทีโอพี
อุ้มเคชนอยู่
อุ้มอยู่อุ้มอยู่
เออโอ้ย
ไปอีกไปอีก
มึงจบแน่ไอ้สัตว์
ไปว่าวไปแล้วไอ้แล้วเคสไอ้หลุยเออกี่โมงใครห่อจ๊ะ
เกินยี่สิบมั้งใช่ไหม
ทำไมเรา
ห่อแล้วสิบเก้าป่ะ
พี่อ่ะ
พี่แจ๊ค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 อิสริปะปะ
อิสบีปะปะสวย
เลย
อิสริปะปะอิสริปะปะ
เฮ้ยไม่ฟัง
เงียบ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 
ของใครของเขา
พวกมันมั้งที่เรามีหรอสู้
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไล่อยู่
ต่อต่อใครพูด
ยื้อไว้เขาเคนยื้อไว้เขาเคนยื้อไว้ไม่ต้องเรียกเพื่อนยื้อไว้ยื้อไว้
ยอดเลยพี่บนยอด
เออยื้อไว้ยื้อไว้ไม่ต้องเรียกเพื่อน
ลงไปเลย
อยู่อยู่อยู่เยอะมาก
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
เออดึงตำรวจไว้เพื่อนดึงตำรวจไว้เพื่อนดึงตำรวจไว้พี่เกตพอ
มึงเก่งมากเว้ย DMG
ไอ้ฮัลโหลของผมตบปืนนะ
เดี๋ยวใครอยู่
เก่งมากอีกนิดเดียว
เพื่อนไปพาวหน่อยฮัลโหล
ทำไมทำไมเราถึงแบบ
ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เราเหลือกี่เคสเหลือกี่เคส
เหลือพี่เกตก็จบแล้วเหลือพี่เกตก็จบแล้วเหลือพี่เกตก็จบแล้ว
แล้วเคสของของพี่เหลือกี่โมงอะแจ็คที่เองห่ออะ
ไอ้ของพี่
ไม่เกินที่เก้าป่ะ
ของผมสองนาทีสองนาที
เออแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วพี่เกตใกล้แล้วใกล้แล้ว
เคสของพี่ไอ้หลุยของพี่ไอ้หลุยของพี่ไอ้หลุย
ของไอ้หลุยน่าจะประมาณยี่สิบนิดๆพี่พี่เกต
พี่เกตพี่
อ๋อยี่สิบนิดๆใช่ปะ
บนยอดอยู่ปะ
ไอ้ของผมสอง
ยังอยู่ผมยังอยู่พี่ตั้มผมยังอยู่โคเคนไหนตำรวจไล่หรือเขาไล่ลงไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรกูกำลังมาถ้ากูมามันจบกูมีปืน
ไอ้เมโลเมโลเองอุ้มเองห่อเคสไอ้หลุยมาให้พี่ใช่ปะ
ไม่ใช่พี่ผมห่ออีกเคสหนึ่งไอ้ที่ให้ไปก่อนหน้านี้เคสไอ้หลุย
เท่าไหร่ของหลุยยี่สิบเท่าไหร่พี่
ของหลุยเหรอของหลุยน่าจะประมาณ
มึงล่วงปะเนี่ย
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
ใช่หลุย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 ช้าสุดเลยพี่เกตหลุยช้าสุดเลยพี่หลุยช้าสุดเลย
เล่นอยู่
พี่เกตของผมสองบูมเหมือนกันพี่อุ้มปืนอยู่
สวยสวย
ฟิกสวยฟิกน้องชาย
อุ้ยฟิกแม่งยอดเลยว่ะน้องพี่
ฟิกมึงทำดีจัดน้อง
มันแจกแจกประกอบไปมันก็เอากลับคืนมาได้วะ
เคได้ชุนสองนาทีเคได้ชุนสองนาที
โอเคโอเคโอเค
กูเออนะแม่งด่ากูยับเลย
รอฮี
มาแล้วมาแล้วไหน
อิสริประประ
ตามอยู่ด้วยเร็วโอเค ไอ้ผมเหินอยู่อะพี่ตั้มหาดิ
ไม่เกินนาทีของผมนาทีนะ
แพ้แล้วไม่ยอมรับชนะก็คือชนะครับอ้างอะไรไม่ได้อยู่แล้วชนะก็คือชนะครับคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดอยู่แล้วฮะ
โอเคพี่ครับ ครับพี่
ถ้าคนแพ้มีสิทธิ์พูดโลกนี้ก็ไม่มีใครชนะแล้วครับผมบอกให้
วันนี้แชทขอบคุณนะครับสตรีมยาวเลยเก่งมากครับกินน้ำพักผ่อนนะแจ็คกี้เก้า อาร์ โอ
เอาชุบไม่ได้เอาชุบไม่ได้
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
พี่แจ็คพี่
มึงอย่าบอกใครนะไม่มึงมึงไม่มึงอย่าบอกใครนะ โอเคปะ มึงอย่าบอกใครนะ มึงอย่าบอกใครนะน้องมึงอย่าบอกใครนะ
โอเคโอเครู้กันสองคน
เดี๋ยวรู้กันสองคนนะถ้าเรื่องหลุดนี้มึงโดนนะ เท่าไหร่แล้วกี่บูละเอ้ยกี่กี่บูละกี่บูละ
เอาเลยเอาเลย
พี่ตั้มกูบัมฮอบฮอจะระเบิดแล้วกูบัมฮอ
สวยสวยสวยไม่ตำรวจล่วงไปสองแล้วตำรวจ
ฮอควันขึ้นฮอควันขึ้นบัมฮอไปแล้วพี่
หมูบดหมู
เลยเลยแค่ใครบ้างตอนนี้
เคสพี่เคสนึงใกล้อยู่แล้ว
โอเคโอเค
เฮียพี่กูล่วง กูไปต่อละ
สวย
แล้ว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 
จบแน่เฮีย
จบแน่กูจบแน่
สวยจบแล้ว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 
มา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 จบแล้วจบแล้ว
อะไรมานะ
อิสริปะประ มูกชิวมูก
อุ้ย
แล้วแล้วยี่เขาป้าด้วยยี่ปากดียี่เด็กร้องไห้
นี่ตัวร้องไม่ใช่หรอ
ไอ้เห็นสิ
ตระกูลอูจิวะ
แต่ตระกูลเฮียอะไรอ่ะดู
ไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอแล้วพอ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 
พอพอพอ
ไม่ต้องรอแล้ว
เหลือกี่เคสอ่ะ
หน้าหน้าไอ้กูขออย่างหนึ่งหน้าสภาไม่ต้องแหลมนะโอเคป่ะ
พอนะไอ้เราเราดึงใส่แม่งไงนะดึงใส่แม่งไงนะเราดึงใส่แม่งไงนะเราดึงใส่แม่งไงนะ
ไม่ต้องพูดอะไรนะให้ให้พี่แจ็คพูดไปโอเคป่ะ
เงียบเงียบเลย
มันก็ให้พี่แจ็คพูด
พี่แจ็ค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 
ไม่ไม่
พี่แจ็คพี่แจ็คฝากหน่อยนะพี่คิดจะมีปลาปะใส่
ได้ได้ได้
สนุกมากเก่งมาก
จบแล้วไอ้เฮียมึงเก่งมากน้องเฮียโคตรเก่งไอ้สัสมึงเก่งจริงเฮีย
ไปได้สภาไปได้สภาไปได้สภา ไปได้สภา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 
ไอ้เหี้ยบอกไอ้บอกบอกไปหน้า
มึงจะยิงกูหาแม่มึงไอ้เปียก
ฮะไม่มึงเก่งมึงเก่งมากไป DMG
โอ้โห
อะไรใครใครหนีนอนนะ
ไม่
แปลก อะไรใครหนีนอน
มีใครหนีนอนด้วยเหรอฮัลโหล
อะไรนะใครหนีนอนเมื่อวาน
ใครหนีนอนนะ
เดี๋ยวกูลงไปหยิบน้ำแป๊บแต่ใครหนีนอนนะเฮีย
ไม่แต่แต่เมื่อวานกูแต่เมื่อวานเมื่อวานกูหนีน้องวันหนึ่งวันนึงอะ
โหลชุบมันชุบมันเลยป้าชุบ
สามร้อยไปเนี่ยสามร้อย
ปล่อยแม่งเลยปล่อยแม่งเลยปล่อยแค้นปล่อยเลยปล่อยศพแม่งอย่างเดียวเลยเฮีย
รู้อยู่มีคน
สัตว์
อยู่หน้าเวทีใครวะ
ไอ้มึงปล่อยไปเลยปล่อย
ไม่ต้องสนแม่งเลยไม่ต้องสนแม่งเลยปล่อยแม่งไปเลย
ดีกว่ามั้งพี่ใจเย็นพี่
เฮียมันเขี้ยว
เอ๋อหรือเปล่าหรือยังไม่เอ๋อ
ไม่ไม่ยังยังไม่ประกาศอย่าเพิ่งชุบ
ประกาศแล้ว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 
ไม่ต้องชุบปล่อยไปเลยไม่ต้องชุบ
ไม่เอาบทพระเอกดีกว่าเอาบทพระเอกดีกว่าเอาบท
อ๋อเยี่ยกว่าทำไมทำไมไม่เห็น
ไอ้ใครอยากไปเพ่มึงก็ชุบไปใครอยากไปเพ่ใครอยากไปตัวโกงไม่ต้องชุบแค่นั้นเอง
ใช่ไปไปไป
แจกฟาราแจกฟาราอิสรีปาจบอิสรีปา
ฟังมึงที่แล้ว
ตาทำดีมากเว้ย
มันอ่ะ
เฮ้ยตั้มมึงจะบอกให้น้องๆอยู่ทำไมมันด่ากูยับเลย มันเล้ากันยับเลย
ที่แล้วมันยังไม่ชุบเราเลยมึงก็แค่อุ้มมันมาสภาแค่นั้นเลย
มันบอกมันบอกว่ามันสมเพศกู
เพราะว่ามันมันบอกว่าพวกเรามาแจก
ไม่ไม่กูเห็นกูเห็นไอโฟนชอบชอบบัฟเราว่าเอดีไม่ชุบกูเห็นคนมันมันก็ไปชุบเหมือนกันนี่หว่า
ไอ้กันอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องโพสอะไรแล้วในทวิตไม่ต้องโพสอะไรแล้ว
พอแล้ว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 
แค่เล่นให้รู้มือพอแล้วถูกป่ะ
แอคเลยมึงแอคใส่มันเลยมึงแอคใส่มันเลยมึงแอคใส่มันเลยไอ้ไม่ต้องพูดอ่ะดึงทรงอ่ะดึงทรงอ่ะน้องดึงทรงอ่ะ
ไอ้ไอ้เปียกถูกมากไอ้อ้วน
กูดึงทรงทางมีใคร
ไม่ไม่โปโลโปโลเอ้ยไม่
อะไรพูดพูดอะไร พี่พูดอะไรอ่ะ
ไปดูสเต็ปไปดูสเต็ปไปดูสเต็ป
ไฟรับไฟพี่รับไฟ
ได้ได้ได้ติงได้ได้ตังค่าไฟฟรีพี่
หนึ่งห้าเก้าสาม
โอเคสภาพจริงมาแล้ว
พวกใส่ พวกใส่ชุดตู้พวกใส่ชุดตู้
เอ้ยเอาเอาเอาเราเอาหลพี่ผมมีผมผมผมมีสี่เหรียญนะเอาปะเหรียญทอง
เอาดิอ่ะไอ้ไอ้เจ็บมึงอุ้มไปเหรอ
เอาห่อไว้ให้คนอื่นอุ้ม
อยู่ในตู้อีกอะพี่พี่เจฟ
ใช่ไหมเฉินที่
หนึ่งห้าเก้าสามหนึ่งห้าเก้าสามคอนเทนต์
เราเราคือบอกบอกก่อนคือเราจะไม่คุยกับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
โอเคโอเค
พอเฮ้ยมึงคุยมึงคุยมาแต่เดือนมกราแล้ว
อยู่ในตลอดมีเลย
ตามมันตามมัน
บอกเขาเดี๋ยวเขา
พี่ผมผมเป็นตลอย
พี่กูนี่ตลอดกูเล่นเคส
เราจับโจร
ฮะกากินอะไรยังเอ่ยอ่ะ
ขอบอคาลิฟ้า
ไม่จับตัวมึงกูเห็นอยู่
เอาเอาเลยก็ได้ครับพี่พี่สภาครับน้องผมงงแล้วครับ
อ่าพี่พี่พี่โตเกียวไป
เดี๋ยวเขาเอง
พี่โตเกียวกลาง
นี่เพื่อนคุณนอนเหลือสิบนาทีแล้วครับ
โอ้ยครับพี่พี่มืดฝั่งกากินังพร้อมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอตั้ม
เล่นผมผมเล่นกับเวสนุกมากครับสนุกมาก
ครับ
ครับ
ไอ้ชาวเต้ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สุสีมากครับตึงมากครับ
ก็
โอเคเนาะ
เรียบร้อยใช่ไหมครับพี่
เรียบร้อยไหมทั้งคู่ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรกันใช่ไหมครับ
อันนี้ใคร
มีอะไรพูดคุยกันไหม
กากินังไม่มีครับกากินังไม่มีครับ
ใครชนะ ใครชนะ
ไม่มี
ไม่ต้องพูดอะไรนะเว้ยไม่ต้องพูดอะไรนะ
เมื่อกี้เสียงใครครับอันนี้
เป็กกี้เสียงเป็กกี้ครับ
โทษทีครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
อืม
ไม่ใช่ผมนะครับตาเอ้ยไม่ใช่ตอตอจะมั่ว
เรียบร้อยใช่ไหมครับพี่
ครับผมจริง ๆ ถ้าถ้าเราเราไม่แต่แต่เมื่อกี้เสียงใครอย่าอย่าพูด
เอ่อขอโทษด้วยครับขอโทษแทนด้วยครับพี่
ครับไม่เป็นไรครับ ก็เอาเป็นถ้าทั้งคู่ไม่มีอะไรกันก็ไม่มีอะไรคุยกันก็แยกย้ายเลยก็ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับ
ครับ ฮัลโหลครับได้ไหมขอขอรับตังค์หน่อยครับ
เจอกันน้องเจอกันพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วเจอกัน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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คนคนไหนที่ผมแทงเลยครับพี่
ไม่ไม่ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สู้ๆเก่งมากเก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมาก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 
สวย
ไอ้อย่าเพิ่งไปกันนะอย่าเพิ่งไปกันนะอย่าเพิ่งไปกัน
ไอ้เอาเหรียญไปเอาเหรียญไปเอาเหรียญไปหน่อยเอาเหรียญไปหน่อยพี่พี่เกณฑ์
เอาเหรียญมาหนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งขอเหรียญหน่อยทุกคนเลยนะ
คำคมแบบอะไรเท่ๆหน่อยได้ไหมก่อนไป
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งเอาเหรียญ
รวมรวมแบบพูดหน่อยได้ไหม
เอางี้น้องคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดก็พอแล้ว
นะ